สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม คศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่าน มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกล้าศึกสอสละชีพหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรช่องแค ยู เอฟ เอ สองสามเก้า หรือออุดอุดรหรือสอสมาคมหรือสิงห์คลองสี่นะครับนักชกจากอำเภอนาดีจังหวัดนครสวรรค์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่จังหวัดสระบุรีวันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมหรือซุปเปอร์แบงค์บอยสงขลาหรือแชมป์หาดใหญ่นะครับนักชกจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสอสุขสมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกล้าศึกสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสม ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน ซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านกล้าศึกสอสละชีพกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกล้าศึกสอสละชีพนะครับ ก็เป็นมวยขวาเปิดเกมครับท้าชนปั้มในแข็งแกร่งแข็งแรงและเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธกล้าเดินกล้าแลกปอดใหญ่ปลายแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกล้าศึกสอสละชีพไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนวันพเด็จเกียรติเขาน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านกล้าศึกสอสละชีพสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับชอบมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในยัดไส้ดีครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกรองนะครับออกรองไปที่ซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีหรือสอสุนันทาหรือสิบสามเหรียญรีสอร์ทนักชกจากจังหวัดเพชรบุรีซ้อมในค่ายมวยใต้เพชรบุรีที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เจอทางด้านเสือภูมิตีน้อยคชินหรือชอโชคเจริญการช่างหรือ วี เอ็น ดี แบรนด์หรือพีบุญหลายหรือบูมเด็กเซียนหรือหอยหวานโภชนานักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยสอสว่างยิมที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนทางด้านเสือภูมิตีน้อยคชินชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเสือภูมิตีน้อยคชินนะครับก็เป็นมวยเข่าพันดุเข่าในอาชีพเปิดเกมปั้มในลัดฟัดเวียงดีแล้วก็บุดุดันครับมีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเสือภูมิตีน้อยคชินนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของเขาล่าสุด ครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้าน เพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีกันบ้างนะครับสำหรับเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงชกดีครับเป็นลูกลูกเจ้าของค่ายใต้เพชรบุรีด้วยนะครับนี่คือสไตล์การชกของเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนวันพิชิตเทคนิคปัตตานีเมื่อที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยเข่าในอาชีพเข่าในยัดไส้แรงตีได้ทุกท่าตีได้ทุกท่วงทำนองผมออกไปที่ทางด้านเสือภูมิตีน้อยคชินให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเบอร์หนึ่งสอสลาชีพหรือยอดกุมารปอปูนซิ่งหรือลูกเจ้าพ่อกลุ่มผักกันนะครับเป็นนักชกจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มผักกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้เจอทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์หรือกิตติมวยไทยนะครับนักชกจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแต่ทว่าไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอยู่กับเสียแขก พี เค เสียโจโจ้ พี เค รับรองบำรุงดีบำรุงถึงแน่นอนนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อย สามจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดมีโต้ตลอดยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรบัญชาปอมงคลอินเมื่อที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือ ฟอร์มหลังของด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องต่อยหมัดแรงแล้วก็เตะซ้ายแรงเตะแล้วคาหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับซ้ายเมืองหินอ่อนก็ว่าได้นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพ ไฟล่าสุดของเขานะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมือง ไฟนั้นเป็นต่อประมาณ สามสี่ ช่วงตัวแต่ถ้าว่าโดนต่อยน็อกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเบอร์หนึ่งสอสละชีพ ครับสำหรับมวยทุกคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับผมมองว่าอาวุธมวย คมและก็เข่าในดีและการฟิตซ้อมถึงชอบการทำมวยของเสี่ยแขกพีเคและเสี่ยโจโจ้วันนี้มาสู้ยิบตาแน่นอนคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันหรือเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทวันนี้เจอทางด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งหรือก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับหรือเงาะบางกะปิหรือพนมทวนเล็กหรือถ้ำเสือมวยไทยหรืออุ้มขวนเนียงนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดชุมพรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ขาดไปจุดหกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสำหรับสไตล์การชกของด้าน เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะครับ ก็เป็นมวยเข่าครับขวางหน้าดันแทงยัดไส้แรงบูดุดันครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปนานครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะครับฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์เมอร์ที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อมรินทร์ทีวีนะครับแล้วก็เหลือเวทีแล้วก็มี การซ้อมดีครับไม่ใช่ปัญหานะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับก็เป็นมวยขวาออกหมัดซ้ายแล้วก็เตะซ้ายแรงศอกแรงครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีฉลาดหลักเหลี่ยมมีถีบหน้าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สี่เมื่อที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมก็ยังออกรองไปที่ทางด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในยัดไส้แรงวันนี้ ก็มีสิทธิ์สู้ครับ ไม่มีม้วนเดียวแน่นอนคู่ที่สี่ผมออกรองไปที่เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่ง จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ